ประเทศไทยอยู่ในช่วงท้ายของระบบบำนาญโลก สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะมีการปรับปรุงบางประการแต่ยังต้องเผชิญกับคำถามสำคัญเกี่ยวกับความเพียงพอและความยั่งยืน ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และการเมืองที่รุนแรงการวางแผนการเงินหลังเกษียณกลายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากขึ้นอย่างไรก็ตามประเทศไทย ยังต้องเผชิญกับความท้าทาย ในการพัฒนาระบบบำนาญให้เข้าถึงมาตรฐานสากล และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป รายงานดัชนีบำนาญโลก Mercer ซี เอฟ เอ Institute Global Pension Index สองพันยี่สิบห้า เปิดเผยว่าเนเธอร์แลนด์ครองอันดับหนึ่งในระบบบำนาญที่ดีที่สุดของโลก ในขณะที่ประเทศไทย อยู่ในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด จาก ห้าสิบสอง เขตเศรษฐกิจทั่วโลกอยู่ในกลุ่ม C หรือกลุ่มรองจากท้ายตารางแม้ว่าคะแนนของไทยจะดีขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลก และมีคะแนน ด้านความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณลดลง แต่ที่น่าสนใจคือสิงคโปร์ได้ก้าวขึ้นเป็นกลุ่มผู้นำท็อป ห้า ครั้งแรก ซึ่งเป็นผลมาจากการเสริมความแข็งแกร่งของระบบอย่างต่อเนื่อง และรัฐบาลเพิ่มความโปร่งใสให้ประชาชนเข้าใจได้มากขึ้นว่าตนเองจะได้รับเงินบำนาญเท่าใดหลังเกษียณ ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่ประเทศไทยควรศึกษา และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดระบบบำนาญของสิงคโปร์ตั้งอยู่บนโครงสร้างของ Central Provident Fund ซี พี เอฟ ซึ่งครอบคลุมแรงงานชาวสิงคโปร์และผู้พำนักถาวรทุกคน โดยเป็นระบบที่บังคับให้ลูกจ้างและนายจ้างสมทบเงินเข้ากองทุนร่วมกัน ซึ่งเป็นแนวทางที่อาจเป็นทางเลือกสำหรับประเทศไทยในอนาคต อย่างไรก็ตามยังมีคำถามสำคัญที่คงเหลืออยู่การปรับปรุงระบบบำนาญของไทย ควรเน้นไปที่ด้านใดก่อน การเพิ่มความโปร่งใสของระบบ การเพิ่มความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณ หรือการลดระดับหนี้สาธารณะ เราควรพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้น และเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ ในส่วนความคิดเห็น